เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สมศักดิ์แทงกั๊กไม่รู้ไม่ทราบประชาธิปัตย์ดักคอยกมารยาทการเมืองอ้างไม่ควรส่งเลือกตั้งซ่อมชนกันชี้ต้องดูเป็นเวลานายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พรรคโพสต์เฟซบุ๊กถึงมารยาททางการเมืองโดยพรรคร่วมรัฐบาลไม่ควรส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมแข่งกันเองว่าตนไม่รู้ไม่ทราบส่วนกังวลหรือไม่ว่าถ้าแข่งกันเองจะมีปัญหาตามมาภายหลังนายสมศักดิ์กล่าวว่าไม่ทราบเมื่อถามย้ำว่าจริงหรือไม่ตามมารยาททางการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลไม่ควรแข่งกันเองนายสมศักดิ์กล่าวว่าต้องดูเป็นเวลาเวลาไปส่วนพรรคพลังประชารัฐต้องยึดหลักเกณฑ์อะไรในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นจะต้องอยู่ที่คณะกรรมการบริหารพรรคทั้งนี้นายสมศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ได้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อวางตัวผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่ทราบว่าจะประชุมในเร็วๆนี้ค่ะ ต่อกันที่กระทรวงแรงงานปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและสถานประกอบการตรวจสอบเป้าหมายแรงงานข้ามชาติ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและสถานประกอบการเพื่อสนับสนุนการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายต่อแรงงานข้ามชาตินายจ้างและสถานประกอบการที่จ้างแรงงานข้ามชาติทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังก่อนหน้านี้มีการผ่อนปรนในเรื่องการขึ้นทะเบียนโดยหลังจากนี้จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบทุกสถานประกอบการอย่างจริงจังและนำแรงงานเข้าสู่ระบบให้ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับนายจ้างที่รับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจะมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อคนต่างด้าว 1 คนหากทำผิดซ้ำมีโทษจำคุกและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานอีก 3 ปีส่วนคนต่างด้าวที่ลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทและถูกส่งตัวกลับออกไปนอกราชอาณาจักรและไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้จนกว่าจะพ้นโทษเป็นระยะเวลา 2 ปีค่ะ ปิดท้ายกันที่ธกส.เร่งโอนเงินประกันรายได้รวมเงินค่าบริหารจัดการพร้อมพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เป็นประธานในกิจกรรมส่งมอบเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและมาตรการคู่ขนานปีการผลิต 2564/65 ด้านนายกษาปเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่าทางธกส.เร่งดำเนินการจ่ายเงินตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรวงเงินรวมกว่า 160,000 ล้านบาท โดยมีเป้าหมายช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 4.69 ล้านครัวเรือน ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของธกส.ทั่วประเทศค่ะ จบการเสนอข่าว 16:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.